สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ มื้อที่มาถามแม่นกแจ้นแว้นนะครับเนาะ ครับ ลาเราฝันดีบ่นะครับเนาะ ฝันได้ตัวใดนะครับ มาฟังกันจากทางช่องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับผม
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิ่งพายามฮ้อน ขอลำถวายท่อนเป็นคำ
สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ มื้อนี้มาเฮ็ดบุญนำกันนะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ แม่สังเวยฝันดีบ่แม่สังเวย
ฝันดีอยู่
ฝันว่าจั่งใดครับผม
ฝันว่าเลขสิออก 90 ก็ว่า
เออ เลขสิออก 90 นะครับเนาะ
อีหลี เห็นอีหลี
เห็นอีหลีเนาะ
เออ คุณหมอเพิ่นก็มาอยู่นี่ เพิ่นก็บอก เพิ่นก็ฝัน
เออ ฝันว่าเลขออก 90 โอ้ ตรงกับเจ๊วันตัวนั้นนะ
คือว่าฝันที่วันเลย
คุณหมอว่าไง ถามมาสุดทาง ได้ตัวเดียวกันนั่นแหละ
ได้ตัวเดียวกันติ
แม่น
โอ้
ตัวไหนล่ะคุณหมอ ซั่นว่า
จัดด่วนเด้อพี่น้อง
บอกคำเดียว
<laughs>
นั่งรถมาวันหนึ่งไปวัด โอ้ จำปามา
ครับ ไปวัดโนนจำปามาเนาะครับเนาะ
จ้ะ ไปวัดโนนจำปามา แม่สมพรกับแม่ครูหอมหวนเพิ่นเอาสังฆทานไป
ครับ ได้ตัวดีมาฝากครับ
ปู่กับเขาอยู่
ปู่บอกว่าตัวใด ได้ตัวใด
ก็บอกตัวที่เขาบอก ตัวที่
โอ้ 90 คือเก่า
เก่านี่ล่ะ
ครับผม ซื้อไว้เด้อพี่น้อง FC ครับผม
วันที่ 39 ก็มีเลย
รองเท้าคู่เลยค่ะ
รองเท้าคู่
รองเท้าคู่เบอร์ 39
ครับ ให้แม่สมพรไปเฮ็ดบ้านเลขที่เท่าใดบอกคุณหมอ
415
นั่น 415 เป็นกับรถ ตรงกับเลขรถบักเสี่ยเอกอยู่แล้ว 41
เสี่ยเอกนี่งวดที่มานี่รับเป็นล้านเลย
เออ
สุดยอด
สิได้แจกคนคักสักวัน สิมา
สิถือรางวัลที่ 1 ค่ะ
สิถือรางวัลที่ 1 นะครับเนาะ
โอ้ย คุณยายสิมาอยากถือใช่ล่ะ
ยายอยากถือมาค่ะ
ปู่เป็นหยังขึ้น
แล้วค่ะ เกิดว่าถือรางวัลที่ 1 ว่าสิขายต่อคุณยาย
ต่อคุณยายเนาะ
แม่นค่ะ สิให้คุณยายออกคลิปมันบ่ออก
ปู่ เพราะว่าปู่คือสิว่ายายบ่ใคร
คุณยายถือรางวัลที่ 1 ต้องแจกนะคะ
ต้องแจก
ปู่บ่ให้แจก ปู่ว่าไง
ต้องถวายปู่ครึ่งนึงแล้วก็แจกนะคะ
เออ ถวายปู่
ก็ได้สิขายต่อให้คุณยายว่ามีบ่ถือนะ
ขายต่อ ขายต่อเลยนี่บ่
เดี๋ยวเราจะได้รวยไปนำกันนะครับเนาะ
ได้รวยไปนำกันว่าเลยปู่ว่าทั้งลูกทั้งหลานได้เบิด เอฟซี ทั้งเมืองนอกเมืองนาได้เบิดนะ
ฮัลโหล ปู่ว่าไงเด้อ ฮัลโหล ฮัลโหล
ปู่ว่านกแจ้นแว้นเป็นแม่บ้านอยู่ติ
15 บ่ปู่ว่า
ใส่อีนางนกแจ้นแว้นว่าซั่นว่า
15 มีไหมบ่ปู่ว่า เออ สิมา 15
แปลกอยู่เด้นี่ เว้าแล้วก็ได้ แปลกอยู่ น้องวัน น้องวันฝันว่าจังได๋บอกมากัน
ฝันว่ามันถวายต้นเงินปู่แล้วมื้อเช้านี่
เอาไปใส่รางวัลที่ 1 นั่น ปู่ให้ปุ๋ยนั่น เป็นเลขศูนย์ตัวเดียวน่ะ ว่าสิปันปู่
สลับกันอยู่ค่ะ
สับกันอยู่ ก็ยังว่าซื้อบ่ได้
สับกันอยู่
เพราะมันวันสุดท้ายแล้ว มื้อที่ปู่โอนเลขไปให้นั่นล่ะ ปู่โอนให้ 70
70
05
เออ
19
โอ้
โอนไปให้ ไปหาซื้อมันสับนั่น
บนล่างเลยบ่
66
โอ้ เต็มๆ เลย
ทะเบียนเนี่ยค่ะ
660519
ทะเบียน
นะ
อันมาไล่เอง
66
0509
660519 พะนะ
เออ
เนี่ย ขาดศูนย์ตัวเดียว แต่สิสับล่าง
เออ สับล่างเนาะ
สิเว้ากับปู่อยู่งวดนี้ว่า เพราะว่าเพิ่นว่าสิให้เพิ่นครึ่งหนึ่งเด้นี่ ว่าสิให้ปู่ครึ่ง
สิได้จัดหนักอีกแล้วตัวนี้
แล้วก็พ่อว่า สุยแล้วเด้นี่
สุยแล้ว
สุยแล้วเด้นี่
ครับผม
ขาดศูนย์ตัวเดียว ธรรมดามัน 06 ใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวสิได้รวยไปนำกัน
061905 เนี่ย
061905 โอ้
ใช่แต่คุณยายได้
เลขงามเลยครับ
66 0519
0519
มันก็กลับไปกลับมาเฉย
ๆ ครับ ซื้อกลับไปกลับมาเลยครับเด้อ
มันสับล่างอยู่ปานนี้เนี่ย มันได้อยู่เลย มันเหลือตัวเดียว
เออ
หาตัวแล้วเข้าหาตัวแล้วปู่
ครับผม
ปู่คือให้สุย คือบ่ให้ลูกได้ก็ต้องมาเว้ากับปู่ให้เป็นมันเป็นเหมาะเลย
เออ
ต้องเว้ากับปู่เลยเด้
เออ ไปได้รางวัลที่ 1 แล้ว
ก็ยังว่าขาดตัวเดียว ขาดศูนย์ตัวเดียว รางวัลที่ 1 มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีหม่องใดบอกครับ
เพราะว่า
บ่ได้ซื้อเลขจักตัวงวดนี้แต่
งวดนี้จัดไปงวดนี้
งวดเนี้ย
ครับ
งวดนี้ก็จัดนี่แล้ว อันปู่บอกนี่
เออ
ได้อย่างละใบหนึ่งดอก
<laughs> 90 อย่างละใบนะครับเนาะ
ค่ะ จ้ะ นั่นดี ก็ปู่ให้รางวัลยายนั่นดี
เออ ปู่ให้รางวัลเนาะ
แม่น
รางวัลที่ 1 งวดนี้ สวัสดีครับ
460 406 นี่
เออ 406
ถ้าจะได้สามตัว
ถ้าจะได้สามตัวเนาะ
ผู้ว่ามีรางวัล นกแจ้นแว้นมาซื้อกะซาม
ครับ ซื้อตามนะครับ นกแจ้นแว้นบอกมาแล้วนะครับเด้อ จัดหนักด่วนๆ นะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่
ครับ วันเป็นลูกสาว ผมเป็นลูกเขยเนาะ <laughs> คือกัน
ใส่ชุดทหาร ครับ แบกปืน
ครับ
เสี่ยเอกเอาปืนมาให้ปู่มื้อนั้นแหม
เออ
เสี่ยเอกเอาปืนมาให้ปู่มื้อนั้นเท่คักขนาด
แล้วมื้อยิง ปู่ยิงปืนนะครับเนาะ
ปู่ยิงปืน
เอฟซีหัวว่าซั่น เอฟซีว่า นี่เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ ร่วมเฮ็ดบุญไปนำกันนะครับเนาะ หรือสิร่วมทางช่องมาก็ได้นะครับเนาะ ไปร่วมทางช่องก็
คุณผู้พี่
ส่งมาเลยครับเนาะ
ก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
เออ คืองามกว่าเก่าอ่ะ
ขอบคุณค่ะพ่อ
เออ เนี่ยแหละ ที่ว่าเนี่ยก็อยากได้ทิปนี่แหละ มาบ่
ต้องลดหุ่นแน่นบ่
อย่าว่ารถเถอะแม่ ยังกินแซ่บ
ยังกินแซ่บกูมื้อนี้
โอ้ บอส ลดลงมาหน่อยแล้วนะนี่
ลูกอาหารยังร่วง
เออ แม่น
อันนี้อ้วนขึ้นแล้ว เริ่มกินแซ่บแล้วค่ะ
ก็อย่าไปอ้วนขึ้นมาอีก โน่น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 
เยี่ยมกัน
ดูแม่สมพรเนี่ย หุ่นดีเลยแม่สมพร
อันนั้นมันเป็นหุ่นดีดอก ที่แตกก็ได้
ไปเก็บผักขี้เหล็ก ไปพาเจ๊วันมาเก็บผักขี้เหล็กนะครับเนาะ
อันนี้น่ะ อันนี้เพิ่นมาส่งมามันนี่ล่ะ
ครับ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีที่อันฝากหมากหยังก็วัน วันหมากหยังก็
อันมะยงชิด
มะยงชิดนะครับ ที่ฝากมานะครับเนาะ
มะปราง
ครับผม มาฮอดแล้วเด้อครับเด้อ
ค่ะ มาฮอดแล้ว
ครับ
เต็มถาดเลยค่ะ มันยกขึ้นบ่ไหว มันหนัก
หนักครับผม มื้อแลงสิแล้วขึ้นให้ปู่นะครับเนาะ
เดี๋ยวล้างเราขึ้นให้ปู่
ครับผม มื้อนี้ก็มีไข่มดแดงนะครับ ไข่มดแดงหลายดิมื้อนี้ เฮ็ดไข่มดแดงให้ปู่นะครับ มื้อแลง
ไข่มดแดงเราซื้อมากระปุกหนึ่งนี่หลายหลาย
มีแต่ไข่ตึง
ๆ แม่ เราซื้อไข่มดแดงมาเห็นหลายหลาย
ได้หลายครับ
มื้อนี้
<laughs> สวัสดีครับแม่สมพร ครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ เพิ่งมาจากวัดโนนจำปานะครับเนาะ ครับผม
ไปอิ่มอยู่ตรงไหนเดี๋ยว
<laughs> ครับ สิเฮ็ดก้อยไข่มดแดงให้ปู่มื้อแลง โอ้ ได้แนวกินมาหลายแท้แม่เซเบอร์
อันของแม่หอมหวนซื้อมา
หลังจากมาจากวัดโนนจำปานะครับเนาะ ปู่ก็เลยบอกว่า 90 ครับ ถ้ามักถ้าชอบก็จัดเลยนะครับเนาะ 90 นะครับเนาะ แม่เซเบอร์ก็ฝันเห็น 90 คือกัน อย่าลืมซื้อไว้ด่วนนะครับเด้อ
หิวข้าวเอาก่อน
กับ 514 นะครับเนาะ หรือ 415 นะครับเนาะ ซื้อกลับไปกลับมานะครับเนาะ เพื่อสิได้ซื้อไปนำกัน
มากินนำกันเนี่ย กินน้ำให้ล่ะ
บรรยากาศหลังกลับมาจากวัดโนนจำปานะครับเนาะ ครับ ได้มากินอาหารนำกันนะครับเนาะ บรรยากาศยามกำลังแลงนะครับเนาะ เพิ่งมาจากวัดปู่ที่โนนจำปานะครับเนาะ ครับผม ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวย เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ